สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนจะมาแชร์ประสบการณ์หมด passion ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมด passion ค่ะ ดูจากหน้าเราก็รู้นะคะ ว่าใครมันหมด passion
มันลุกโชนตลอดเวลา
ครูลืมสอนวิชาค้นหาตัวเอง มันก็เลยทำไปเหมือนตามสูตรอะ
อาชีพนี้ดีอาชีพนี้เป็นโอกาสที่ดี
ทำสิทำทำทำ
ไม่เห็นจะเก่งเลย
ก็แค่นี้เองเพลงง่ายๆ oh no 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 หมายถึงได้มาเป็นนักร้อง
มันเริ่มเกิดคำถามว่า
ฉันทำไปเพื่ออะไร
กำลังจะบอกว่าไม่ให้ตาม passion เหรอ
มีกี่ ใช่ มีกี่คนที่จะทำได้
ไม่
มันมีระยะเวลาของมัน
สิ่งที่เราชอบบวกกับเงินที่เราต้องหา มันก็เครียดอยู่
คิดว่าทุกคนจำเป็นต้องมี passion ไหมแจมคิดว่าในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมีธรรมชาติของคนน่ะ มันไม่มีทางที่เหมือนอยู่ดีๆ เราแบบลุกขึ้นมาทำอะไรโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆอ่ะบางที passion มันง่าย
เราอาจจะ passion เราคือเรื่องเงิน
ๆ ใช่
เฮ้ยถ้าฉันทำอันเนี้ยฉันได้เงินแล้วฉันรู้สึกว่าฉันทำได้เว้ยมันต้องทำได้ดี
อันนี้ก็คือ passion อย่างหนึ่งแจมก็มีนะ passion แจมก็คือเงินเหมือนกัน
แต่เราคิดว่าบางทีจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องมี passion ก็ได้นะในความรู้สึกของเราอะเหมือนแบบถ้าสมมุติว่าเรายึดวินัยเป็นหลักว่าเหมือนแบบเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำอันเนี้ยโดยที่
ฉันไม่ได้ชอบฉันเกลียดมัน
แต่ฉันจะทำมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะต่อให้เรามี passion แต่เราไม่มีวินัยเราก็ไปไม่ถึงอยู่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่จำเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อเพลงมาแล้วเหรอ
Passion ของแต่ละคนคืออะไรบ้าง
ในการเริ่มทำงานใช่ไหมของแจมก็คือในตอนนั้นอ่ะไม่ได้มีเป้าหมายว่าแบบอยากเป็นดาราหรืออยากเป็นนักร้อง
อย่างที่
แต่แค่อยากทำอะไรก็ได้ที่เหมือนให้เราได้ร้องเพลงแล้วก็ได้เต้นบ่อยๆอะไรอย่างนั้นอ่ะคือแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับวิชาการเป็นจุดเริ่มต้นของแจม
ตอนนั้นเนาะจริงๆแล้วเนยคิดว่าตอนนั้นเนยทำไปโดยที่เนยไม่ได้มี passion ด้วยซ้ำจริงๆตอนนั้นนะมันแค่เหมือนแบบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจมันจะเป็นแบบความรู้สึกที่ว่าทุกคนเหมือนแบบมันคือโอกาสอะทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสที่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกงั้นเราก็ควรจะทำแต่ถ้ามองย้อนกลับไปตอนนั้นจริงๆอะมันไม่ได้เป็น
อืม ใช่
passion ของเนยอะไรอย่างเงี้ยเนยไม่ได้มีเป้าหมายว่า
เฮ้ยอยากเป็นนักร้องนะอยากจะไปถึงจุดนี้จุดนี้จุดนี้
มันก็เลยเป็นการทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็โอเคอะมันก็สนุกดี
แล้วตอนนั้นน่ะเราอะอายุแบบตอนนั้นอยู่ม.ปลายอะไรอย่างงี้ใช่เพิ่งขึ้นม.4 ก็รู้สึกว่ามันทำให้เรารู้สึก special กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเพราะว่าฉันไม่ได้แค่เรียนหนังสืออย่างเดียวเหมือนแบบอ๋อได้เป็นนักร้องเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไปตามนั้น
หนูรู้ว่าตอนนั้น passion พี่อะคือแบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรียนหนังสือ
ใช่
แบบว่าคือจำได้ว่าตอนนั้นอะ
ไม่นะเราชอบทำกิจกรรมแต่เราชอบเรียนหนังสือด้วย
นี่เขาชอบเรียนแต่พี่เนยพี่แจมเคยบอกหนูบอกว่าไม่อยากเรียนหนังสือ
เราแค่ไม่อยากเรียนวิชาเลขวิชาเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่
จริงๆเราอะชอบเรียนแต่ว่าเราชอบเรียนเอง
เราไม่ชอบเรียนกับครูในห้องเรียนเราไม่ชอบโรงเรียนเราไม่ชอบกฎเกณฑ์ของโรงเรียนแต่เราชอบ
หาความรู้เข้าใจป่ะเราสนุกเรา enjoy กับการที่จะแบบรู้อะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ตอนนั้นชอบไปเรียนครูมอง
ใครๆก็เป็นเว้ย passion หนูอย่างเดียวคือแม่ค่ะ
คืออะไรอยากเป็นแม่อยากเป็นแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ มันเหมือนกับคือเราพยายามจะเอาความชอบของเราอะมาทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าแม่คือเป้าหมายของเรา เราอยากจะประสบความสำเร็จเพื่อแม่ มันเลยมีเป้าหมายมั้ง เออ มันน่าจะเป็นเป้าหมาย
คืนตังค่าตัดชุดให้แม่ด้วย
รักแม่อะ
แป๊บนึงแม่รอก่อนหนูกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วหนูจะคืนทุกอย่าง
ติดไว้ก่อนนะ
เลยจริงๆ
มันไม่ได้อะตอนนี้เดี๋ยวมันไม่พอ
มีตอนที่พอแบบร้องเพลงใช่ไหม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนเราร้องเพลงเราประกวดร้องเพลงเราประกวดเต้นเราเลือกในสิ่งที่เราต้องการ เราเลือกที่จะฝึกฝนในสิ่งที่เราอยากจะไปอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันเริ่มทำเป็น
เป็นงานอะ
เขาเรียกเป็นงานเป็นรูทีนเริ่ม
เรา ไม่ได้เลือกอะไรเลย
เป็น product ตัวเราเริ่มเป็นสินค้ามากขึ้น มันก็จะเริ่มแบบมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาร่วมอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเมื่อก่อนแจมอ่ะชอบร้องเพลงแบบ R&B นิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเข้ามาอยู่ในแบบวงการนี้เราต้องไปร้องป๊อป
พอเราทำแบบนั้นทุกๆวันทุกๆวันทุกวันมันเริ่มเกิดคำถามว่า
ฉันทำไปเพื่ออะไร เพราะว่าเวลาทำแล้วก็จะเกิดการวิจารณ์ว่า
ไม่เห็นจะเก่งเลยไม่เห็นจะดีเลย
ก็แค่นี้เองเพลงง่ายๆ โอโนโนโนอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงได้มาเป็นนักร้อง มันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆตัวเรามีคุณค่ามากกว่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีใครรู้หรอก
คือมันโดนบังคับไปเรื่อยๆมันแบบทำในสิ่งที่เราไม่ได้เลือกมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแบบ
มันก็เลยรู้สึก
passion มันเลยหายไปอะไรเงี้ย
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เราตื่นเช้ามาแล้วก็โอเควันนี้ไปร้องเพลงโอเค ถ่ายรายการทำให้มันจบๆอ๋ออัดเสียงอ๋อเพลงใหม่อ๋ออัลบั้มใหม่
แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยอยากร้องให้มันเพราะหรืออยากอะไรให้มันดี
ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นกับมันอะไรเงี้ย
ร้องยังไงก็ได้ให้โปรดิวเซอร์ชอบอะจบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ร้องไงก็ได้ให้ผ่านๆไปสักทีอะไรเงี้ย
มันก็เลยเหมือนเป็นเหมือนรู้สึกหมดไฟไปกับตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ
หมด passion หมด ของเนยเหรอจริงๆก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ก็อย่างที่บอกมันเหมือนมันไม่ใช่
เหมือนกันอะ
passion ของเนยอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยอะโตมาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเราเหมือนยังไม่มีเวลาได้คิดด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเป้าหมายชีวิตสุดท้ายแล้วเป้าหมายชีวิตของเนยคืออะไร
บางคน
ครูลืมสอนวิชาค้นหาตัวเอง มันไม่มีไงมันก็เลยทำไปเหมือนตามสูตรอะว่าเหมือนแบบ
อาชีพนี้ดีอาชีพนี้เป็นโอกาสที่ดี
ทำสิทำทำทำอะไรอย่างเงี้ยพอทำเข้าไปจริงๆมันก็นั่นแหละ
อืม
ให้ไปเรียนแล้ว
ของพิกเลตพิกเลตยังไม่หมด passion ด้วยความแบบพิกเลตทำไม่ได้สักทีในอายุแบบเท่าของพี่แล้วพี่ก็โอ้พี่ออกเพลงเดียวปุ๊บโอ้ no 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 แล้วนึกออกใช่ปะมันเหมือนกับว่าพิกเลตมีความแบบพยายามพยายามแล้วแล้วก็ล้มพยายามแล้วแล้วก็ล้มอย่างเงี้ยวันหนึ่งถ้าพิกเลตทำได้แล้วพิกเลตก็คงรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หายากอะเข้าใจใช่ปะมัน
มันก็
อืม
rare สำหรับหนู
เลยกลายเป็น passion ด้วยป่ะเพราะว่ามันเหมือนมันยังไปไม่ถึงจุด
ใช
มันยัง่ไปไม่ถึงจุดเป้าหมายของเราอ่ะมันก็เลยยังคงยังมี
ใช่
passion อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเลยมี passion อยู่
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเหมือนกับว่าเอ้ยบางทีมันอาจจะฟังดูเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะหมด passion แล้วโยนมันทิ้งไปง่ายๆหรออะไรอย่างเงี้ยแต่แจว่ามันแบบมันยากอ่ะที่จะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ ตอนนี้แจมกำลังอินกับการ
กับการอยากแต่งงานค่ะ
กูรู้เลย
ไม่ก็คือตอนนี้กำลังรู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงอายุที่เราต้องคิดแล้วว่า
ฉันไม่ใช่หญิงเก่งและฉันไม่ใช่หญิงแกร่งและฉันไม่ได้อยากเป็นบอสที่แก่เหี่ยวตายไปคนเดียว
ไม่อยาก alone อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมีลูกแต่ทีเนี้ยก่อนจะมีลูกอ่ะ
มันต้องหาอะไรคะหาสามี
ไปรับเลี้ยงเด็กสิ
ไม่ได้เว้ยมันต้องเป็นลูกของเราเอง
ฮะ
มันก็เลยเหมือนเป็นอีกเรื่องนึงที่จะต้องแบบทำ แล้ว
Passion ที่รุนแรง
เป็น passion ที่รุนแรงมาก
และมีเวลาจำกัด
ทำยังไงดีระหว่างนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างไม่ได้เรียกว่า passion หรอกบ้าเหรอมันไม่ใช่ passion
Passion คืออยากมีครอบครัวอยากสร้างครอบครัวเป็นของตัวเองมีลูกเป็นของตัวเองมีสามีมีคนคอยดูแลอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเอง
เออ
เออ
ต่อไป
passion ของพิกเลตก็คือเงินอยากรวยแบบมีอิสระทางการเงินมันเหมือนมันไม่ได้เรียก passion แล้วอ่ะมันคือแต่ยังมี passion อยู่เรารู้สึกว่าเรายังมีสิ่งที่เรา enjoy อยู่ สิ่งที่แบบ enjoy มันก็คือการเป็นไอดอลการเป็นนักร้องซึ่งยังทำไม่ได้สักทีแต่ว่ามันเป็นความที่พี่เลตใฝ่ฝันมากพี่เลตเป็นคนชอบให้คนมาบงการอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนชอบ
ไอดอล ชอบให้คนบงการ
ใช่เป็นคนชอบให้คนเหมือนแบบว่าบอกเราว่าต้องทำอันนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เพราะงั้นไอดอลแม่งเป็นสิ่งที่แบบหนูรู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์เรามากอะแล้วเรารู้สึกเราชอบที่จะมีแบบท่าเต้นต้องอย่างนี้ร้องเพลงต้องอย่างนี้อะแล้วแบบเราชอบอะมันก็เป็นอาชีพเราได้อะไรอย่างเงี้ยใช่อืม
คือสำหรับเนยเนยรู้สึกว่าแบบอันดับแรกเลยเราอาจจะต้องมองเป้าหมายของเราก่อนนะว่าเหมือนแบบว่าเราอยากได้เป้าหมายอันเนี้ยจริงๆไหมถ้าเนยถามตัวเองแล้วเนยบอกว่าเนยยังอยากเป็นอยากเป็นนักร้องยังอยากเป็นไอดอลอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราหมด passion แต่ว่าเราอาจจะเติม passion ตัวเองโดยการที่ มองคนที่ทำอาชีพแบบเดียวกันที่เขาประสบความสำเร็จไปเลเวลขั้นกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรามีแรงจูงใจที่เราอยากจะไปต่ออาจจะใช้วิธีอย่างงี้เอาแล้วก็วินัย ก็ยังเป็นวินัยอยู่ดีในความรู้สึกของเนยนะที่จะแบบว่า keep ให้ passion มันยังมีอยู่ passion มันเป็นแค่แบบฮอร์โมนมันเป็นแค่อารมณ์เหมือนชั่ววูบเหมือนแบบแฟนที่มาจีบเราอะไรเงี้ยมันมีทางที่จะหมดไปแต่ว่าก็นั่นแหละก็อาจจะต้องคอยเติมแบบเนี้ยแต่ความรู้สึกเนยนะ
อืม
ของแจมก็คือดึงความเพ้อตัวเองออกไปก่อนแล้วก็กลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริงรับรู้ถึงความจริงที่เกิดขึ้นว่ามันทำได้หรือมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยการที่เรา
ฉันหมด passion กับนี้แล้วฉันไม่อยากเจอคนอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากอยู่คนเดียว
บนเกาะที่มีทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมรู้อ่ะ
อืม
ก็อยากอย่างงี้ไงเออ
ไม่ก็อันนี้ของพี่แจมไง
อ๋อเหรอ
ใช่ฉันพูดถึงฉันอยู่
เออ พี่เนยด้วยเหมือนกัน
แต่ในความเป็นจริงแล้ว
จะติดแล้วไปอยู่บนเกาะคนเดียวทำงั้นได้หรือเปล่า
ได้
หมายถึงว่าบางครั้งความต้องการของเราอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันก็คล้ายๆกับเราเรียนเอกการแสดงกำกับการแสดงพอถึงเวลาในชีวิตจริงได้เขียนบทหรือเปล่าล่ะเปล่าทำอะไรทำงานคอม
กำลังจะบอกว่าไม่ให้ตาม passion เหรอ
มีกี่ ใช่ มีกี่คนที่จะทำได้
ไม่
คือมันมีระยะเวลาของมัน หมายถึงว่าเราไม่สามารถเป็นอย่างเงี้ยไปจนถึงแบบอายุ 70 80 แล้วยังไม่ล้มเลิกกับมันอะไรเงี้ย บางทีเราต้องรู้ด้วยว่าเราเกิดมาหนึ่งชีวิต period ของเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ย เราถึงจุดที่เราต้องดูแลตัวเองได้แล้วหรือยัง ไม่ใช่เราจะมานั่งติดวาดรูปข้างถนนตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ว่าเนยเหรอ
ฮะ
ไม่พี่เนยเขาก็ดีขึ้นตั้งเยอะ
อันเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร
พี่เนยไม่ได้ติดขนาด
reality check อะคือการแบบดูก่อนว่าในความจริงมันทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อย่างอ่ะโอเคเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำแต่ว่าเราก็ยังต้องทำอยู่เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย คนเรามีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าเราต้องมีหลายๆปัจจัยเราต้องมีเสื้อผ้า ต้องมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ สิ่งไหนที่มันทำแล้วมันทำได้แล้วมันเป็นโอกาสก็คือทำ
สรุปจบวกกลับมาที่เงิน
จบ
วกกลับมาที่เงินค่ะทุกคน
เออ นั่นแหละ
เราถามว่าอะไรนะ
ปลุกไฟในตัวเอง
อ๋อวิธีปลุกไฟ
ลุกโชนตลอดเวลา
มันลุกโชนตลอดเวลาคือพี่เล็กคิดว่าเป้าหมายอ่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดเรามีเป้าหมายเอาไว้แล้วเป้าหมายเราคืออะไรสมมติอย่างของพี่เล็กแบบอยากหาเงินให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนเป็นเป้าหมายที่ไม่มีวันดับอ่ะเพราะว่าเราต้องการเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
ก็คือเหมือนแบบมองเป้าหมายเพื่อที่จะให้ passion มันยังคอยอยู่ตลอดเวลา
ไปถึง ยังอยู่ มันอยู่ตลอดเวลาเลยอะแต่ความจริงแล้วมันน้อยคนมากๆที่จะได้ทำตาม passion ตัวเองแล้วประสบความสำเร็จด้วยอะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนแต่เราก็ต้องมีความสุขให้มากที่สุดแล้วก็ไปตามเป้าหมายเราอันนั้นให้ได้ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนมากๆเลยค่ะ
ใช่ก็ ใช่ค่ะ สู้ๆ
แล้วก็อีก passion หนึ่งของเราก็คือมีคนมากดไลค์แล้วก็ subscribe เรานะคะอันนี้ก็เป็น passion หนึ่งถ้าอยากช่วยเติมเต็ม passion เรา
passion ของพวกเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ
บ๊ายบายค่ะ